ขนมครกลาวใส่ถั่วงอก ถั่วงอกหมูอะไรนะถั่วงอกหมูสับ
หมูสับ
อันนี้เรายังไงเราผัดปรุงรสเรียบร้อยแล้วเหรอ
จ้ะ
เหมือนกินกับข้าวใช่ไหม รสชาติเดียวกันแมนบอ
แม่นแล้ว
ขายคู่เท่าไหร่เนี่ย
สามคู่20,000
สามอันเนี่ยแล้วกระทะหนึ่งนี่เท่าไหร่เนี่ย
ไงหนึ่งสองสาม
กระทะหนึ่งเท่าไหร่
เดี๋ยว20 40 60,000
60,000กระทะหนึ่ง
จ้ะ
60,000ก็กี่บาทนะเงินไทยเนี่ย
60 100 บาท
กระทะเนี่ยคือ100 บาท
จ้ะ
อ๋อ แล้วราคาเดียวกันไหมกับอันเนี้ย
อันนี้
อันนี้
เหรอ
อันนี้ไส้หวานใช่ไหม
จ้ะ
ไส้หวานจะไม่มีถั่วงอก
สี่ ไม่20
แม่ค้ากำลังคิด
50
50 บาท
50,000
50,000แป้งตัวเดียวกัน
อ๋อแป้งคนละอันจ้ะ
แป้งคนละอันอีก
จ้ะไม่
อ๋อ
อันนี้มีข้าวโพดอันนี้ไม่มีข้าวโพดอันนี้
อันนี้คือไส้หวานใช่ไหม
ใช่
ไส้หวานคือกระทะเนี้ย
จ้ะ
อันนู้นก็คือ
ไส้เค็ม
ไส้เค็มอันนี้ อ๋อแล้วอันนู้นล่ะ
อันนั้นน่ะ คนเถื่อนอันนั้นคนเถื่อน อันนั้นคนเถื่อน
<laughs> ลูกสาวแมนบอ
จ้า
อือหือ สวยเท่าแม่เลย
ลูกสาวสวยกว่า
ลูกสาวสวยใช่ไหม
จ้า
นู่นก็ร้านนู้นก็สวยเหมือนกันนู่นน่ะ
<laughs>
แม่ลูกว่าถ้าบ่มีผู้สาวคือสิบ่ถ่ายรีวิวให้แม่ก่อน
แม่นแม่นละแม่นละก็ย้อนมีลูกสาวแล้วเขาแม่นรีวิวให้อ่ะ
<laughs> นี่ นี่คือเสร็จแล้วจะเป็นอย่างเงี้ยนะเออมันก็แห้งเนาะมันไม่อมน้ำมันนะ
จ้า จ้า
แต่ดูตรงเนี้ยเหมือนมันน้ำมันมันเยอะเนาะแต่พอออกมามันก็แห้งนะเนี่ย ใบตองเหมือนไม่มีน้ำมันหล่นใส่เลยนะ เออน่าสนใจนะใครมาตลาดสีหอมก็ลองมาแวะมากินดูนะ สูตรถั่วงอกนี่มีอยู่ที่นี่ที่เดียวใช่ไหม
จ้า
ผมเคยไปที่เซโนเอ้ยสวรรณเขตอ่ะก็มีแบบนี้แต่ว่าไม่ใส่ถั่วงอก
อันนี้เฉลี่ยแล้วมันเป็นอาหารเวียดนาม
อาหารเวียดนามอืม
อันนี้ของลาวนี่ของอาหารเวียดนาม
โอ้ลาวกับเวียดนามอยู่คู่กันเลยแล้วไทยอ่ะไม่ทำของไทยมั้งอ่ะ
จ้า อ่าฮะของไทยอันเล็กๆ
ขน <laughs> รู้ได้ยังไงรู้ได้ยังไงของไทยอันเล็กๆแหม
ของไทยอันเล็ก
รู้ได้ไง <laughs> แหมซื้อแม่ค้าเรา18บวกด้วย เออ เคยกินแล้วนะครับ อร่อยดีนะ โอ้ นาน ใช้เวลานานนะ เขาจะไม่มีฝาปิดเหมือนที่ไทยนะ ไทยเขาจะฝาปิด
มีอะ มันกระเทิน
อ๋อ แต่ปิดก็ได้ใช่ป่ะ
จ้ะ
ผมไปเห็นที่วังเวียง ที่วังเวียงก็ขนมครกเหมือนกัน แล้วเขาจะเป็นฝาจุ๊บๆ อ่ะ
ฝาจุ๊บๆ เล็กๆ มีไม่ใช่
เล็ก
มันละกระเทิน ไขออกไขเข้า
อ๋อ
ดูยาก
แต่อันเดียวกันใช่ไหม แต่อันนั้นเขาใส่น้ำมันน้อยนะ
จ้า
อันนั้นน่ะที่วังเวียงเขาใส่น้ำมันน้อย แล้วเขาเรียกว่า เป็นอะไร เป็นใบเตยอ่ะ
แม่น
เป็นใบเตยจะไม่เหมือนอย่างเงี้ย
ถ่ายแล้วลงให้หนูด้วยเด้อ
อะไรอ่ะ หนู
ไม่ลงหนูจะให้น้าสาว
หนูมาทอดดิ หนูมาทอดนะ อันนี้เขาเรียกทอดไหมกาแฟ ทอดใช่ไหม
ใช้น้ำมันทอด
ทอดขนมครก
ใช้น้ำมันทอด
เออ
ใช้ครั้งเดียวอันเนี้ย
ใช้ครั้งเดียว เป็นน้ำมันพืชแม่นบ่
จ้า
เขาเตรียมแป้งมาเยอะ ต้องแช่น้ำก้อนด้วยน้ำแข็งด้วยบ่
ย่านมันอากาศ
อ๋อ อากาศ
เพราะมันมีสาลี มีเผือก มีมะพร้าวอีก
อ๋อ ต้องไม่ให้เขาเสียเนาะ จะเสียง่ายถ้าอากาศร้อน แต่วันนี้ไม่ร้อนหรอก ช่วงใกล้ๆ ปีใหม่ อากาศเย็นๆ อยู่นะครับ ลูกสาวชื่ออะไรเนี่ย
นุช
ชื่อนุช นุชขายน้ำหวาน ทุกท่านนะครับ ตลาดสีหอมมาเจอกันได้ยามเย็นเป็นต้นไปนะครับ นี่เลย ของที่ไทยไม่มี แต่ความอร่อย บอกให้เลยว่าอร่อยจริงจังนะครับ สวัสดีครับ